มาดูนะคะ ก็ เซนุกให้เจ๊ใหญ่ไปปะยาง ยางที่มันแตก นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเจ๊ใหญ่จะไปหรือไม่ไปนะคะ ต้องรอติดตามดูนะคะ เมื่อกี้เราถามแล้วนะเขาไม่ <laughs> เจ๊ไม่บอกนะคะ ทุกคน ตอนนี้พี่นุกก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราลงไปว่าไม่ล้างรถนะคะ ก็คือไม่รู้อ่าฟ้าลิขิตอะไรนะคะ ทุกคนกลับมาน้องก็ล้างเนี่ยถ้าซื้อหวยนี่ถูกแล้วแมนบอ คือกลับมาก็ล้างเลยนะคะ ดู ตอนนี้เจก็ไปแล้วนะคะ ไปปะยางให้ เสียนกนะคะ ทุกคน ก็ แกจะไปวิ่งงานนะคะ นี่พี่สาวก็ล้างรถอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือฉีดน้ำอยู่นะคะ ทุกคนฉีดน้ำก่อนเนาะยังไม่ได้ล้างซันไลต์แต่อย่างใดนะคะ ก็เตรียมครุมาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ก็เดินฉีดขี้ดินให้ออกก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยล้างตามด้วยซันไลต์นะคะ
เอา ฮัลโหล
แน่แน่แน่ตก
ดีป้า ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็ไปฉีดล้างกระบะอยู่นะคะ ฝั่งนู้นเนาะ ก็มาให้ดูเจ้าโรโบคอปนะคะ หลังจากที่ไปหาผู้บ่าวนนท์มานะคะ ก็มาดูนะคะ ว่าน้องล้างรถเตรียมจะไปวิ่งงานที่ไหนกันนะคะ ทุกคนก็ ต้องรอติดตามชมนะคะ หรือว่าล้างรถจอดนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้นะคะ ก็คือสองสามวันก็ฝนตกนะคะ ก็ ไม่มีงานวิ่งเนาะ
เราจะหนีไปวิ่งงานนะคะ เราจะหนีไปเที่ยว
เขาบอกว่าเขาจะไป วิ่งงานกับผู้บ่าว <laughs> กับผู้บ่าวนนท์นะคะ ทุกคน ก็หลังจากที่เมื่อเช้านะ แม่บอกว่า นนท์ออกจากบ้านไปยังไม่ถึงสามวันเลย <laughs> ด้วยความคิดถึงนะคะ ทุกคน น้องบอกว่าน้องจะวิ่งล้างรถเตรียมไปวิ่งงานนะคะเดี๋ยวเรามารอชมนะคะ ทุกคนว่าจะไปวิ่งงานที่ไหนนะคะ ไปวิ่งกับผู้บ่าวนนท์หรือเปล่า แน่แน่ รอชมนะคะ ทุกคนรอชมนะคะ ไม่ต้องเดินไปเดินมาค่ะเนียง มันจะเตะดุบนะคะ ไว้อึบนะคะ อึบนะคะ
อันนั้นเห็นไอติมไหม
อยู่นั่นแหละ
ไอติมไม่อยู่ตรงเนี้ย
อันนี้ก็ สามหน่อของเรานะคะ ทุกคน ถ้าให้ดูทั้งวันนี่ปวดหัว ปวดหัวตาย ตายแท้ๆอีกคนร้อง อีกคนหาย อีกคนร้อง อีกคนหาย มาแกะให้ แกะให้ กินไหม นี่นะ คือถ้าไปนั่งรถไกลๆอ่ะต้องซื้อสองสามอ่ะเพราะว่ากินแล้วมันติดมากเลยใครติดบ้างมันเย็นๆเนาะเวลาเราง่วงนอนก็ กินนะ อันนี้ก็ได้เลิกได้ยามล้างสไลด์แล้วนะคะทุกคนค่ะ ถูนะคะ เดี๋ยว ชูชูชูนะคะ ชูถึงกระบะแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จากสติกเกอร์ที่เด็ดอ่าเซียนนท์กับเจนุ่นเราก็ยังไม่ได้ไปติดสิบล้อนะคะ ก็คือเอาไปยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ยังไม่ได้เลิกได้ยามติดสิบล้อกับ รถขนควายนะคะ หามงติดอยู่
มันติดนอจิ้มอ่ะ
อืมอืม
โอ้ ไม่กิน
นี่นะคะบรรยากาศยามเย็นของเราเนาะส่วนพี่นกก็ อ่าใส่ยางยังไม่เสร็จนะคะสิบสองโลนะคะ เพราะว่าเตรียมจะไปวิ่งงานเด้อ
มาข้างหลังพาไปเที่ยว มาดิมาข้างหลังเดี๋ยวพาไปเที่ยว
นี่นะคะมิติใหม่แห่งการล้างรถของสาวนุ่นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
มา
นี่ก็คือที่ประจำของสาวนุ่นนะคะ ส่วนอ่า ที่ประจำของเซเนกกับ ก็อยู่ฝั่งคลองฝั่งโน้นเนาะเพราะว่าน้ำมันอัดฉีดน้ำได้เยอะกว่านะคะ แล้วมันก็ล้างพวกขี้ควายได้สะอาดเนาะ ถ้าล้างดินธรรมดาก็นิดหน่อยๆก็ล้างหน้าบ้านนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวมาขึ้นหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวพาไปซื้อขนม
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงถามมันจะเลี้ย
เร็ว เร็ว
เกิดบอกให้เก้าอี้ให้เอามาให้อ่าน
ไง
เก้าอี้มาหานู่นเร็ว
ต้องไป
เร็วเร็วนุ่นนานๆจะล้างขยันจะขยันล้าง <laughs> ไอติม